และตอนนี้ค่ะ แอมพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาอยู่ที่บูธ MG ปีนี้น่าสนใจมาก ๆ ค่ะคุณผู้ชม ทั้งมีการนำรถนะคะมาครบเลยพร้อมกับแคมเปญในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ค่ะ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้น แอมอยู่กับคุณธนพงษ์พงษ์พาณิชย์ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดและกลยุทธ์การสื่อสาร บริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ คุณธนพงษ์
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณเอกนะ
ได้ครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากทราบว่าปีนี้นะคะ MG มีธีมหรือคอนเซปต์อะไรในงานไหม
ครับ ปีนี้นะครับที่งาน Motor Expo นะครับบูธ MG เรามาในคอนเซปต์ที่เรียกว่า Smart Human Forward ครับ
อืม
เพราะว่าที่ MG นะครับเราเชื่อว่าเทคโนโลยีที่ดีที่สุดต้องออกแบบมาให้มนุษย์ใช้งานได้ง่ายที่สุด เพื่อที่เราจะมีชีวิตก้าวหน้าไปด้วยกัน
สุดยอดสั้นๆ ได้ใจความแล้วก็ตรงกับในยุคปัจจุบันเลย
ใช่ครับ
จริงๆ แล้ววันนี้นะคะ อีกหนึ่งรถเขาเรียกว่าที่น่าสนใจมากและเนื้อหอมมากๆ หลังเราสองคนเลย ก็คือ MG ไอ เอ็ม ไฟว์
ถูกต้องครับ
คันนี้เลย เป็นยนตกรรมที่มีความน่าสนใจยังไงคะ
ใช่ครับ MG ไอ เอ็ม ไฟว์ นะครับ เป็น Premium Intelligent E Sedan ที่หลาย ๆ คนรออยู่นะครับหลังจากที่เรามี
อืม
MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ แล้วนะครับ ทุกคนพูดถึงว่า เอ๊ะทำไมเราจะไม่เอาซีดานเข้ามาบ้างนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับ MG ไอ เอ็ม ไฟว์ นะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์พวงมาลัยขวา ครั้งแรกในอาเซียนที่เรามาให้คนไทยได้ดูอืมนะครับ
หลายคนรอ
ใช่
นี่
MG ไอ เอ็ม ไฟว์ เนี่ยมีเทคโนโลยีนะครับสำคัญสำคัญเนี่ยเรียกได้ว่ายกจาก ไอ เอ็ม ซิกซ์ เข้ามาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
ไอ เอ็ม Digital Chassis ระบบเลี้ยวสี่ล้อนะครับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยใส่เข้ามาในนี้หมดเลย
ค่ะ
นะครับและแอบบอกไว้นิดนึงว่าเราน่าจะทำการตลาดรถรุ่นนี้ภายในปีหน้า
โอเค เท่ากับปีนี้คุณได้ยลโฉม ปีหน้าคุณได้สัมผัส
ใช่
โอ้โห
แอบกระซิบให้ด้วยว่า
ว่า
รถรุ่นนี้นะครับ น่าจะทำระยะทาง อี วี ถึง แปดร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
น่าสนใจมากค่ะคุณเอก เพราะว่าแอมเองอยู่ใต้ นี่ขับไปนี่คือหนึ่งชาร์จนี่เกือบถึงบ้านเลยนะ
ถูกต้องครับ
โอ้น่าสนใจมาก
ใช่ครับ
เอาเป็นว่านี้เปิดตัวแล้วก็เอ่อเปิด option บ้างเล็กน้อย
เอามาให้ดู เอามาให้ดูเรียกน้ำจิ้ม
อ่าฮะเป็นเป็นช่วง intro นะคะยังไม่
<laughs> ใช่ครับ
main course และเรายังมีอีกหนึ่งคันที่เป็นไฮไลท์ก็คือเป็นกระบะ
ครับ
จุดเด่นคันนั้นชื่อรุ่นว่า
โอเค รุ่นนี้เป็นรุ่นเซอร์ไพรส์นะครับ
อือหือ
เพราะว่าหลาย ๆ คนอาจจะไม่คิดว่า เอ๊ะ MG จะเอากระบะเข้ามาหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เราเอา MG e-tron ไนน์ นะครับ เป็นรถกระบะไฟฟ้านะครับ เอามาให้คนไทยได้ดูนะครับเป็นรถกระบะไฟฟ้าที่เราออกแบบมาสำหรับการใช้งานแบบครอบครัวที่มองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานแบบขนของสบาย
ค่ะ
ๆ สักหนึ่งคันอืม
อื ม
เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่ามีเวลาได้ไปดูนะครับ จะเห็นว่าภาพลักษณ์นะครับ รูปร่างดุดันบึกบึนนะครับ เหมาะกับการเป็นรถยนต์ไฟฟ้ากระบะของทุกท่านแน่นอน
โอ้โฮ เรียกได้ว่ามาตอบโจทย์นี้ครบมากๆเลยนะ แล้วถ้าแอมพูดถึงคำว่า
ใช่ครับ
MG อะ หลายๆคนมั่นใจแน่นอน เพราะว่าเป็นแบรนด์แรกเลย แรกๆเลยในการนำเรื่องของรถพลังงานไฟฟ้า
ถูกครับ
เข้ามา แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เรามีหลากหลายรุ่นเลย อื่นๆล่ะคะในปีนี้เรามีอะไรที่เป็นแบบว้าว หรือว่าเซอร์ไพรส์ส่งท้ายให้กับคุณผู้ชมไหม
ได้ครับ ได้ครับ อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ MG Brand เป็นแบรนด์ที่บุกเบิกตลาดรถยนต์เมืองไทยนะครับ
อืม
ในเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมาเป็นแบรนด์แรกๆนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในช่วงส่งท้ายมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ นะครับ เราก็มีแคมเปญพิเศษมาให้เยอะแยะมากมาย เริ่มจาก หนึ่ง นะครับ เจ้าของรางวัล อี วี Car of the Year ปีนี้นะครับ
อืม
MG เอส ห้า อี วี นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษราคาเริ่มต้นเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ
ค่ะ
ตามมาก็คือ MG สี่ นะครับ รถยนต์ที่ลูกค้านะครับ ให้ความสำคัญและบอกว่าขับดีที่สุดในรุ่น
อืม
นะครับ เรามียอดจดทะเบียนเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งติดต่อกันมาแล้ว สี่ เดือน
ค่ะ
ราคาเริ่มต้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
อืม
และยังเป็น อี วี Car of the Year ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย
โอ้โฮ รางวัลการันตีเหมือนมีใบเซอร์ทุกคันจริงๆนะคะ <chuckles>
ใช่จริงจริงจริงนอกจากนั้นนะครับ ในกลุ่ม Premium Segment นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม ซิก Maxus เซเว่น หรือ Maxus ไนน์ เนี่ย เราก็มีแคมเปญพิเศษให้นะครับ
ค่ะ
คือมีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ให้สูงสุดนาน สาม ปี
โอ้โฮ
ขับไปยาวๆ
ดูแลกันแบบเอาแบบสบายใจเลยนะ
ใช่ใช่
สามปี
เพราะว่านอกจากประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วเนี่ย Lifetime Warranty ก็ติดไปกับตัวรถนะครับ
อืม
เรียกว่าขับกันแบบไม่ต้องกังวล
ใช่เลยค่ะแล้วนอกจากนี้ถ้ามาที่งานสิ่งที่หนึ่งจะสัมผัสได้ที่บูธ
อืม
MG มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณเอก
นอกจากกลุ่มรถไฟฟ้าแล้วนะครับ รถน้ำมันเราก็ยังมีอยู่นะครับ
ค่ะ
ตัวเล็กสเปคแรงของเรา MG สาม Hybrid Plus นะครับเรียกได้ว่ารถยนต์รุ่นนี้นะครับ
อืม
ปีนี้นะครับ เรามีการส่งลงแข่งขันในสนามแข่งขันจริง ในสเปคโรงงานเครื่องยนต์เดิมๆ และเราไปคว้าแชมป์สนามจิมคาน่ามาแล้วด้วย
โอ้โฮ
ปรับจูนแค่ช่วงล่างนิดเดียว
เล็กแต่จิ๋ว
ใช่นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเป็นเจ้าของรถตัวเล็กสเปคโรงงานและสเปคแรงแบบนี้
ค่ะ
ผ่อนเริ่มต้น สองพันห้าร้อยสิบหก บาท
เดี๋ยวนะคุณเอก เริ่มต้นเท่าไหร่นะ
สองพันห้าร้อยสิบหก บาท
คุณผู้ชมได้ยินไม่ผิดนะคะ นี่ย้ำให้อีกสองรอบกับตัวเล็กสเปคโรงงานโอ้โห
ใช่
แล้วก็สเปคคุณผู้ชมด้วยแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นนะคะ
แน่นอนครับ
ใครสนใจไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนของแบรนด์ MG ค่ะ มาเจอกันได้เลยที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ย้ำนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม แล้วก็เป็นงานคาร์โชว์ส่งท้ายปีที่ MG เองจัดเต็มมากๆเลยค่ะคุณเอกเพราะฉะนั้นเชิญชวนเลยค่ะ
ใช่ครับ
มาเที่ยวงานกัน
ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมาเยี่ยมชมบูธ MG นะครับ ผมเชื่อว่าบูธ MG ภายในปีนี้นะครับ เป็นหนึ่งในบูธไฮไลท์ของงานนี้แน่นอนนะครับ เชิญชมครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณเอกมากๆเลยค่ะ จากบูธ MG ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ